เฮ้ยหมูเหี้ยหมูเหี้ยหมูหนึ่งดาวไอ้แบงค์
ตาย <laughs> กินหางเน็กยัง
ยังไม่ได้ save เลยเหี้ย
เออ <laughs> อันนี้อะไรโดนไฟเผาอย่างเดียวเหรอ
เออ
เหี้ยโหดจังวะ เผาได้หางเน็กอ่ะ อุ้ย
เชี่ย
อุ้ย
เกือบ เลยกูเหลือแปดเลยสัสเอ้ย
ตัวเด้งเลย หมูป่าหนึ่งดาวหมูป่า
งานหลังมาดูดิ ผลงานมึงอะไอ้เหี้ย
save แล้วไม่ใช่เหรอ บอกว่า save แล้ว
กูก็ไม่เกิดใครยังไง เหี้ย
นอนยังไม่ได้นอนหลับหรือเปล่า <laughs> นอนไม่ใช่ นอนยังไม่นอนหลับอ่ะยังไม่หลับ
เหี้ยเกิดใครชิบหาย